เหี้ยไม่ได้แล้ว เข้าในครับ แม่พาข้างในละ เฮ้ย กัดยังไงของมันวะ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โอ้โห ดุจริงๆ เข้าตรงนี้ เชี่ย ออกมาจากข้างนอก เหี้ยไม่ออก ใหญ่เลย แม่อยู่ล่าง เข้าตรงนี้ เชี่ย ออกมาจากข้างนอก เหี้ยไม่ออก ใหญ่เลย แม่อยู่ล่าง กัดแล้วครับกัดครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้ยสายสวยเลยครับหลุดพอดีเลยครับ มาแล้วแต้มแรกครับมาหลุดข้างบนพอดีเลยครับ โอ้โหว่าจะหาตัวเจอ โอ้ลำบากข้างบนนี้ครับ เป็นหมายเขี้ยวครับมันต้อง ทั้งเขี้ยวทั้งแดดเอา ทั้งเขี้ยวทั้งแดดครับ ได้ครับแต้มแรกครับอ๋อของเช้าวันนี้ครับ อากาศร้อนแต่เช้าเลยครับสภาพหมายก็เดิมๆครับ จุดเดิมหมายเดิมครับ โอ้โห มาแล้วครับแต้มแรกครับ โอ้กัดทุกวันเลยครับ หมายเดิมครับหมายเดิมๆเนี่ยตีไปตีมาผมก็วิ่ง วิ่งไปวิ่งมาเลยครับ ตีหาจนเจอครับ ร้อนแต่เช้าเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับหมายแต้มแรกครับของวันนี้ครับรอแถวแล้วครับ โอ้ วุดวิดวุดวิด ผลงานอีส้มครับยังไม่แห้วนะครับยังไม่แห้ว โอ้โหแต้ม ไซส์พอดีพอดีแล้ว แต้มแรกของเช้าวันนี้ครับอากาศร้อนมากๆเลยครับ โอ้โหร้อนสุดๆกว่าจะหาตัวเจอนี่ ต้องใช้ความอดทนสูงแล้วครับสภาพหมายแบบนี้ ต้องใจเย็นครับอย่าร้อนใจร้อนตามอากาศนะครับตีปลานี่ต้องใจเย็นครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ